บ้านปราสาทหมู่ที่หก ตำบลห้วยใต้ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เดิมเป็นหมู่บ้านปราสาท หมู่ที่ ยี่สิบ ตำบลห้วยเหนือ และได้แยกออกมาเป็นตำบลห้วยใต้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ประวัติหมู่บ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อกันมาว่า ชาวขอมโบราณ ได้มาสร้างปราสาทในบริเวณที่ตั้งหมู่บ้านและได้ขุดสระน้ำโบราณ ซึ่งมีหลักฐานจนถึงปัจจุบันสามแห่ง คือ หนองกระเบา หนองโดนแก้ว และหนองตาตราว หลังจากแยกตำบลออกจากตำบลห้วยเหนือ มาเป็นตำบลห้วยใต้แล้ว ผู้ใหญ่บ้านปราสาท คือนายเทศบุญขาว ซึ่งได้ดำรงตำแหน่งกำนันเป็นคนแรก ถือได้ว่าเป็นเกียรติแก่หมู่บ้านอย่างมาก ปัจจุบัน นางรุ่งนภาตั้งสุรกุลชัย เป็นผู้ใหญ่บ้านคนที่สิบ ของทำเนียบบ้านปราสาท หมู่ที่หก ตำบลห้วยใต้ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ สภาพภูมิประเทศบ้านปราสาท มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ไร่ ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ลุ่ม ประชากรส่วนใหญ่ร้อยละ เก้าสิบห้า ประกอบอาชีพเกษตรกรและรับจ้างอื่นๆ มีระยะทางห่างจากอำเภอขุขันธ์ เจ็ด กิโลเมตร มีประชากรทั้งสิ้น ห้าร้อยยี่สิบแปด คน แยกเป็นชาย สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน เป็นหญิง สองร้อยแปดสิบหก คน นางรุ่งนภาตั้งสุรกุลชัย ผู้ใหญ่บ้านนักพัฒนา ผู้ที่มีแต่ให้ จนชาวบ้านขนานนามว่าผู้ใหญ่บ้านหญิงเหล็ก ผู้ที่ไม่เคยมีคำว่าท้อต่อการทำงาน นางรุ่งนภาตั้งสุรกุลชัย เกิดเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด อายุ สี่สิบสาม ปี ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ภายใต้การปกครองของพ่อเมืองขุขันธ์ นายเผด็จแนบเนียน นายอำเภอขุขันธ์ นางรุ่งนภาตั้งสุรกุลชัย จบการศึกษาสูงสุด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จากศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอขุขันธ์ และปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สมรสกับนายพานุวัฒน์ตั้งสุรกุลชัย มีบุตรธิดาสี่คน บุตรสองคนกำลังศึกษาที่โรงเรียนขุขันธ์ อีกสองคนทำงานที่กรุงเทพมหานคร บ้านปราสาทถึงแม้จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ก็ได้มีการจัดตั้งกลุ่มต่างๆ เพื่อช่วยเหลือจุนเจือกัน ทำให้หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็ง มีกลุ่มอาชีพต่างๆในหมู่บ้านจำนวน สิบสี่ กลุ่ม มีดังนี้ กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้า กลุ่มทอผ้าไหม กลุ่มทำดอกไม้ประดิษฐ์จากดินญี่ปุ่น กลุ่มผลิตของชำร่วยกาลบูน กลุ่มทำน้ำยาล้างจาน กลุ่มทำน้ำพริกเผา กลุ่มทำขนมพื้นเมือง กลุ่มจักสานกระเป๋าใบเตย กลุ่มเพาะเห็ด กลุ่มเลี้ยงปลาบ่อพลาสติก กลุ่มปลูกผักสวนครัว กลุ่มทำน้ำหมักชีวภาพ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และกลุ่มกองทุนร้านค้า ผลการปฏิบัติงาน นางรุ่งนภาตั้งสุรกุลชัย เป็นผู้ที่ใส่ใจต่อความมั่นคงของชาติ และราชบัลลังก์ เทิดทูนไว้ซึ่งชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เป็นผู้ที่นำนโยบายของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และส่วนราชการอื่น มาปฏิบัติจนบังเกิดผลดีต่อการพัฒนาหมู่บ้าน ได้แก่ หนึ่ง นโยบายด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด บ้านปราสาทเป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนได้รับพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี สอง สนับสนุนนโยบายการจัดระเบียบสังคม บ้านปราสาทเป็นหมู่บ้านปลอดการพนันและปลอดอบายมุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม การแก้ไขปัญหาความยากจน ได้มีการตั้งกลุ่มอาชีพ จำนวน สิบสี่ กลุ่มอาชีพ สี่ การป้องกันปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนในการบริหารและการตรวจสอบ ห้า ส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชน ปลอดผู้มีอิทธิพล ร้อยเปอร์เซ็นต์ หก ช่วยเหลือประชาชนที่ด้อยโอกาสหรือผู้ประสบภัยพิบัติ โดยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ความช่วยเหลือ เช่น ผู้สูงอายุ คนยากจน คนด้อยโอกาส ผู้ประสบอัคคีภัย เจ็ด ตั้งประชาคมในทุกระดับ เพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่ทุกเรื่องทุกปัญหา จนบังเกิดผลดีต่อการพัฒนาหมู่บ้าน แปด ส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในทุกระดับ รณรงค์การไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ นางรุ่งนภาตั้งสุรกุลชัย เป็นผู้เอาใจใส่ในการนำข้าราชการประชุมชี้แจงราษฎร โดยมีการประชุมราษฎรเดือนละสองครั้ง สนับสนุนอำเภอขุขันธ์ในการประชุมจัดทำแผนชุมชน โดยใช้วัดบ้านปราสาทใต้เป็นสถานที่ดำเนินการประชุม โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เป็นผู้เอาใจใส่ต่อความสงบเรียบร้อยภายในตำบลและหมู่บ้าน โดยได้สนับสนุนองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยใต้ นำราษฎรร่วมฝึกอปพร จัดราษฎรอยู่เวรยามหมู่บ้านทุกคืน มีการไกล่เกลี่ยประนีประนอมข้อพิพาทระหว่างราษฎร โดยไม่มีข้อบาดหมางกัน เป็นผู้นำชาวบ้านจัดหมู่บ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยถูกสุขลักษณะ ปรับปรุงภูมิทัศน์ในหมู่บ้านให้สวยงาม มีป้ายต่างๆบอกสถานที่ มีถังขยะ และสถานที่ให้ประชาชนกำจัดขยะมูลฝอยให้ถูกสุขลักษณะ เป็นผู้ที่ส่งเสริมการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โดยเป็นกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านปราสาทกวางขาว สนับสนุนการจัดกิจกรรมของโรงเรียนโดยตลอด ร่วมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นร่วมกับโรงเรียน วัด องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยใต้ อำเภอขุขันธ์ เช่น ประเพณีแซนโดนตา ประเพณีลอยกระทง และวันสำคัญทางศาสนา เป็นผู้ร่วมมือกับราชการในการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยโดยไม่กลัวต่ออิทธิพล เป็นผู้ช่วยเหลือหารายได้ให้กับราชการ วัด เช่น จัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา ให้แก่โรงเรียนบ้านปราสาทกวางขาว โรงเรียนบ้านกันแตสรุน จัดทำผ้าป่าเพื่อสร้างศาลาการประเรียนวัดบ้านปราสาทใต้ ผลงานดีเด่น นางรุ่งนภาตั้งสุรกุลชัย เป็นผู้ประสานพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอขุขันธ์ ผ่านการอบรมหลักสูตร โครงการ เก้า เดือน เก้า อย่าง ก้าวตามพระราชปณิธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ผ่านการอบรมหลักสูตรการเกษตรตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านการอบรมหลักสูตรโรงเรียนผู้นำชุมชนจังหวัดศรีสะเกษ เป็นสตรีผู้ปฏิบัติงานด้วยความเสียสละ เนื่องในวันสตรีสากล อำเภอขุขันธ์ ชนะเลิศการประกวดกล้วยงามเมืองขุขันธ์ ผ่านเกณฑ์การประเมินผลตามระบบมาตรฐานงานชุมชน ประเภทผู้นำชุมชน อำเภอขุขันธ์ ผ่านหลักสูตรเผยแพร่ ความรู้ทางการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยสภาผู้แทนราษฎร เป็นคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอขุขันธ์ เป็นรองประธานเครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตอำเภอขุขันธ์ และเป็นกรรมการเครือข่ายกองทุนเงินล้านอำเภอขุขันธ์ นี่เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของการทำงานของนางรุ่งนภาตั้งสุรกุลชัย และทีมงานชาวบ้านปราสาท ที่ร่วมแรงร่วมใจ ทุ่มเท บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้กับประชาชนพี่น้องชาวบ้านปราสาท บุคคลผู้เสียสละ และเป็นคนดีของแผ่นดินเช่นนี้ สมควรได้รับการยกย่อง เชิดชู เพื่อเป็นขวัญกำลังใจสำหรับนางรุ่งนภาตั้งสุรกุลชัย ผู้ใหญ่บ้านหญิงเหล็ก นักพัฒนา และชาวบ้านปราสาท หมู่ที่หก ตำลห้วยใต้ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ